สวัสดีครับวันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับแจ็ค แสนดีนะครับวันนี้ก็มีเครื่องมาทำอีกแล้วนะครับผมก็คือเจ้า Redmi Note สิบเอ็ด นะครับผมเป็น Hyper โอ เอส นะครับผมผมก็รับทำอยู่เหมือนเดิมนะครับผม รุ่นที่รับทำก็มี Samsung แล้วก็ตระกูล Xiaomi นะครับผม อ่า ก็ เครื่องจำเป็นต้องรูทนะครับผมทำครั้งเดียวจบนะครับผม ไม่ต้องเสียรายเดือนนะครับผม ก็ไม่มีการดัดแปลงแก้ไขแอปใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม เลื่อนหมุดได้นะครับผมตั้งเวลาหมุดได้นะครับผม แล้วก็เลื่อนเลื่อนตามหาโรงแรมหาค่าน้ำไปงานสนามบินได้หมดนะครับผม แล้วแต่เพื่อนๆจะประยุกต์ใช้เอาเองนะครับผม ผมก็ทำให้ได้นะครับอ่า ประมาณนี้เลยนะครับผมหากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง หก แปด สี่ หก ได้เลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับผม ก็ทักมาสอบถามได้ก่อนนะครับ
ฉันนั้นคิดถึงเธออยู่อยากให้